สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ วันนี้น่าจะมาเร็วไปเร็วนะ เพราะว่าไม่สบายนะครับ เจ็บคอมากๆเนาะก็ เหมือนเดิมนะฮะ วันพุธนะ Energy ไม่มีนะ เพราะว่าป่วยนะฮะ ก็ วันพุธ Marvel Snap เนาะก็อัปเดตการ์ดใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งใบที่คุณพ่อรอนะครับ ก็คือ อ่า Beta Ray Bill นั่นเองนะครับ ค้อน คู่ครอบครอง Strombreaker ที่แท้ true นะฮะ ก็ เป็นคู่ที่คู่ควรกับค้อนทอนะ คู่ควรกับยอดค้อนไมโยเนียเนาะแต่ว่า โอดีนก็เลยสร้าง Strombreaker ให้นั่นเองนะครับ ก็เป็นภูห้าเนาะเปิดตัว เอา Strombreaker เข้ากองนะครับ Strombreaker จะเป็นศูนย์หนึ่งไม่เหมือนกับโยเนียที่เป็นศูนย์ศูนย์เนาะ แล้วก็เปิดตัวเพิ่มพลังให้ Beta Ray Bill สองเท่าหมายความว่า Beta Ray Bill พลังอาจจะเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าปุ๊บสมมติมันเพิ่มเป็นเจ็ดอย่างเงี้ยลงค้อนมามันจะกลายเป็น สิบสี่แทนที่จะเป็นสิบสองหรือสิบสามเหมือนกระทอนะที่จะบวกแค่ห้าแต่ว่าอันนี้จะบวกให้หนึ่งเท่าก็จะเหมือนกับดาบของ อาดาเคนนั่นเองนะครับมา ภูห้านะคุณพ่อใช้กุญแจเปิดเอาเนาะ เพราะว่า token token เก็บไว้อาทิตย์หน้าหน้าละกัน ไป เปิดเลยกล่องแรกแล้วจบจบไป จบตั้งแต่กล่องแรกจบจบจบไปเออ คนมันดวงดีนะ เพราะว่าไม่สบายไงเราต้องมาเล่นขนาดไม่สบายแล้วต้องมาอัดเกมที่เรารักไง เกมที่เรารักแล้วมันก็จะรักเราไงโอเคเดือนหน้าคุณพ่อสบายใจแล้ว เก็บจุกๆ แปดกุญแจที่ไปต่อเดือนหน้านะครับก็ นั่นแหละนะฮะ คนคนมันรักนะเกมมันรักเราเรารักเกมนะก็ตามนั้นนะครับซึ่งอย่างที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะกลับมาเล่นนะฮะกลับมาเล่น deck Hit Monkey นะสุดที่รักของคุณพ่อนะฮะ deck ลิงน้อยกลอยใจ กลับมา ก็เอาจริงๆก็แค่แต่เหมือนกับ Hit Monkey เดิมเพิ่มเติมคือเอา หมาออกเพราะหมามันมันอยู่ที่ช่องเดียวกับเบต้าสี่ แล้วก็ พอเพิ่มฟอร์เข้ามาเนาะแล้วก็เพิ่มแดชเลอร์เข้ามาเพราะว่า ตอนนู้นที่เล่นสมัยก่อนเพิ่งมาเห็น list คือสมัยก่อนนะเล่นใส่ ใส่ ลูกเขตไว้ไงแล้วตอนลูกเขตไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมก็เอาเป็นแดชเลอร์ละกันใช้ง่ายกว่าแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ วอปส์อ่าเบต้ามันใส่แทน ใส่แทนเยลโล่แจ็คเก็ตนะฮะแล้วก็ใส่ฟอกใส่คิตตี้ใส่เองเจล่าแดชเลอร์ เอลซ่านะครับมิสเทริโอบิชอป hit monkey ทอเบต้าแล้วก็เจนนะฮะ เป็น deck hit monkey เก่าเลยเนาะเล่นเหมือนเดิมเปียบเลยอยากลองเหมือนกันว่ามันจะไหวไหมกับ กับตอนนี้นะซึ่ง น่าจะไหวนะ แล้วก็อีก list หนึ่งที่ทุกคนน่าจะเล่นกันเนาะก็จะเป็นพวกอะไร ค้อน พวกค้อนกับโอดีนหรือค้อนกับว่องบวกกับอ่า Collector นะก็ไม่ได้น่ามันจัดไว้อยู่แหละแต่ว่าน่าจะไม่ได้เล่นให้ดูเนาะโอ้ฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นกาแล็กตัสแน่เลยอู้ โคตรดี นี่มันของดีสำหรับเราชัดๆนะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะมีไอเนาะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อือฮึ อืม อือฮึ ไป นี่มันของดี โลเคทที่เรารัก โลเคทที่รักเราโอ้ยตาย <laughs> ไม่รักแล้ว แล้วอย่างนี้ใครเขาจะรักรักก็รักไปคนเดียวไม่รักแล้วโลเคทเยี่ยงนี้ อ้าวเมื่อกี้ยังรักกันอยู่เลย อือหือโอ้ยยาฝั่งตรงข้ามเขาก็น่าจะเล่นเด็กเดียวกันนะดูทรงแล้วนี่ ทอมาแล้ว อียะเราก็ทอมาแต่เราเอาเบต้านะเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่า อวยการ์ดใหม่ไง ฝั่งตรงข้ามน่าจะลงเบต้านะดูทรงแล้ว turn ห้าถ้าเจนไม่ขึ้นโอ้เขาไม่ได้ลงเบต้าแฮะ ไปเลยสองใบทอปะทะ Beta ray bill โอ้ยยา ทอโยน ขวาคือแพ้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เผื่อเขาย้ายมากลางได้อีกเนาะ โอ้ยยาคอนขึ้นด้วย โอ้โห มิโนรุก็น่าใส่นะจริงๆ อืม อืม ลิงไม่มา อ่ะขวาแพ้เลย ลิงมา ลิงมา อ่า ใหญ่ไม่สู้นะ ถ้าจริงๆถ้ายังลงแรงอยู่นี่จะจะยอมแพ้นะแต่ว่าอันนี้จะลองลองเล่นดูแล้วกันเนาะ จริงๆก็น่าจะไม่ไหวนะน่าจะยอมแพ้ยอมแพ้เถอะ <laughs> อ่ะไม่ทันแล้ว เพราะว่า ค้อนเราไม่ขึ้นเลย ค้อนเขารัวๆเลยค้อนเราไม่ขึ้นเออ มิโนมิโนรุก็น่าใส่เนาะน่าใส่มิโนรุไปบ้าง อืม ลิงถึงยิงสองรอบก็เถอะแต่ว่าไม่สู้นะใหญ่ไม่เท่า เสียดายนะ เสียดายที่เดี๋ยวได้เจอเจอเด็กเดียวกัน <laughs> ของเราไม่ขึ้นน่ะ เออมิโนรุก็น่าใส่นะจริงๆเดี๋ยวไปไว้ไว้เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วค่อยไปลองใส่มิโนรุเข้ามาเนาะ มัน buff คอนได้อะ อ่ะ ก็น่าจะเอาโฟกออกถ้าอย่างนั้นแล้วใส่เอ๊ะโฟกก็น่าใส่อยู่เดี๋ยวดูก่อนเอาอะไรออกดี อาจจะเอา แดชเลอร์ออก ใส่มิโนรุแทนเนาะ ใส่นิโกะ อืมเจนมาแต่ทอไม่มา แองเจล่า แองเจล่ามาบิชอปมา นิโกะอีกแล้ว buff พลัง buff พลังตัวเองเนาะ เกาะมอนเตอร์ อืม ได้อยู่นะ ยิงอะไร ยิงบิชอป แบส อืม อืม ทอมา ไม่ต้องคิดเลยถ้าทอมาเนาะเพราะว่าเจนเรามาแล้วอะ ยก อืม อืม บิชอปอาจจะไม่ได้ลงนะถ้าถ้าเบต้ามา เดชเลอร์ ถ้าเป็นเดชเลอร์ก็เอาเดชเลอร์ลงดีกว่ามั้ง อืม เธอหน้าก็ลงเจนเนาะ อืม นิโก้ skill เดิมเป็นแปดโอ้ อ๋อไม่ใช่อ๋อบวกให้ข้างโอเค ยิงวอปส์ อืม โอเค Strombreaker มาแล้ว ถ้าอย่างนี้เจนก็ไม่ต้องลงก็ได้ ก็ไม่ต้องลงเจนแล้วปะถ้าอย่างนี้ ไม่ต้องลงเจนแล้วเนาะ จะลงเจนแล้วมันได้พลังนะ อืม อ่ะลงเป็นเจนแล้วกัน บีท็อปค่อยลง turn หน้าก็ยังได้ อืม เอลซ่า เอลซ่า โอ้โห อืม เจ้านี่ลงนี่ นี่ลงนี่ เราจะไม่ยุ่งกับขวาเลย เพราะว่าขวาเขาย้ายย้าย monster แน่นอน monster มันบวกเป็นสี่สิบ ไม่ต้องไปยุ่งกับขวาดีกว่าเนาะ อืม อ่ะ อ่ะไม่ย้ายแฮะ มิสเตอริโอ เสกมา เล็กจิ๋วเลย อืม อย่างนั้นเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนไปใส่ ไปใส่นิโกะเลยดีกว่ามั้งถ้าอย่างนี้ วันนี้แพ้บ่อยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าสมองคิดไม่ได้นะ สมองไม่ค่อยสั่งการนะ เบลอ อ่าเรามาใส่นิโกะดูนะฮะ อืม เอาแดชเลอร์ออก เล่นนิโกะแทน นิโกะอยู่ไหน อืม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  โอเค อ่ะ แล้วลองใหม่นะฮะ <coughs> คราวนี้ก็เล่นนิโกะเราก็สามารถลงคอนเร็วได้ อืม ลิมโบ อือฮึของค่อนข้างดีนะตานี้ แอสการ์ด อืม เพราะว่าเป็นลิมโบเราก็ลงบิชอปอ่าลงเป็นบิชอป โห ตานี้มันของดี ตานี้มัน เรียกได้ว่าของดีแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามมันลงเวฟ และ Snap ด้วย ปัญหาคือฝั่งตรงข้ามมันลงเวฟไง อ่ะ ไม่รู้แหละ กาแล็กตัส แซนแมน ไม่เป็นไร แซนแมนก็แซนแมน แซนแมนก็เราก็เล่นยากขึ้นเยอะเนาะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เล่นลิงไม่ได้แล้วหนึ่ง อืม โอดีน มือมีโอดีน อืม Strombreaker โอเค อ่า ขวาฝั่งตรงข้ามมันจะเป็น สิบสี่ สิบสอง สิบสอง สิบสองยังไงก็สู้ไม่ได้ปะ มันลงได้ใบเดียวอะ มันมีแต่ตัวเล็กอะ อืม แบบแพ้ทางแซนแมนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเด็กนี้ เจอแซนแมนก็สู้ไม่ได้ ถ้าไม่เจอแซนแมนฝั่งตรงข้ามก็โดน combo ใหญ่เนาะ โดนท่าใหญ่ อ่ะ อืมฮึ อ๋อโซโคเวีย ฝั่งตรงข้ามเสียชีฮัก อือฮึ แล้วถ้าลงเป็นชีฮักคู่กับอินเฟนัทไม่ได้แล้ว แองเจลิก้า อือฮึ โอ้ อีกแล้วเหรอ อ่า ว่าแล้วต้องลงมาจิกนะ เพราะว่าเด็กมันต้องบังคับเล่นนะ เพราะว่าเขาจะลง อินเฟนัทเทิร์นสุดท้ายนะครับ อือฮึ เขาน่าจะลง อินเฟนัทซ้ายอ่ะ เพราะว่าเขากลางโล่ขนาดนี้แล้วเนาะ แต่กลัว กลัวไซคอป น่าจะไซคอปแล้วแหละ เบต้าเราตัวจิ๋วเลย อืม ดีไหม หรือลงทอ ลงเจน อืม อ้าย ว่าแล้ว ลืมไปเลย หายหมด อืม อ่ะเขาไม่ลงอินเฟนัทเนาะ น่าจะลงได้แค่ฮัก โอเค น้อยลิงมา ถ้าลิงมายังไงก็เล่นได้เนาะ อืม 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 แต่ถ้าเจอฮักก็ไม่น่าไหวเนาะ ใหญ่เกิน อ้าว ไฮอีโว ยิงยิงเหลือหก โอเค นึกว่าลงฮักตกใจ โอเค ได้อยู่ เพราะลิงมานะ ถ้าลิงไม่มาก็บึมนะ ลิงไม่มานี่ก็แตกนะ โอเค อีกสักตาเดียวแล้วไปแล้วนะครับ ไม่ ไม่ไหวนะ <coughs> ไม่ไหวนะ ไม่ไหว ต้องเปลี่ยนจาก hit monkey เป็นฮิต ฮิตเบลลี่แล้วมั้ง เพราะว่ามันไม่มีวองแล้วนี่ มันไม่มีวูฟแล้ว <laughs> เป็นฮิตเบลลี่หรือฮิตทอรี่ ชื่อเด็กนะ โอเค ไปเลยไม่ต้องคิด อืม สตาร์ค โอ้ อีกแล้วนะ ขึ้นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมช่วงนี้ขึ้นอย่างนี้บ่อยจัง โชคดีเหรอ คราวนี้พ่อจะลองกระจายนะ ทอลงไปซ้ายไม่ก็ขวา แล้วก็เอาเบต้าไปกลางนะฮะ แล้วเอาทอไปอยู่กับเจนเนาะ เพราะว่าเบต้าไปกลางน่าจะคุ้มสุดเนาะ ให้มันกระจายความเสี่ยงออกไป เพราะว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ไอ้นี่แล้วไง อ่า ดาร์คฮอค อืม จะได้จั่วได้เนาะ ก็จะจั่วได้ค้อนสองใบพอดี ถ้า ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้โยนอะไรประหลาดมา ประหลาดประเหลือมา อือฮึ ก็จะได้ค้อนสองอัน ก็จะลงค้อน ลงนิโกะได้ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดาร์คฮอค อือฮึ แล้วเราต้องทุ่มทุกอย่างไปที่ซ้ายเนาะ มิโกะ มิ นิโกะมานี่ก็คุ้มอยู่ นี่เขาใส่ เขาใส่ดาร์คฮอคคู่กับไอ้นี่เหรอ คู่กับ สิบหก เบต้าก็สิบหกละยิงไม่ได้ เพราะเราเปิดหลังนะฮะ เล็กกว่าหมด มาโยเนียยิงทอ แล้วก็มาโยเนียกลายเป็นกลายเป็น เดมอน สิบแปดเป็นสิบหก ไอ้ยะเสมอ ชิเป่งแล้ว อ่าต้องลงนิโกะขวาเนาะแต่ยังชนะได้เพราะว่าคะแนนรวมชนะนะฮะ โอ้หวัดเสียว ก็ เบต้าก็เป็นก็เล่นได้เหมือนที่คิดเนาะเอาจริงๆ ก็พึ่งมือพอสมควรนะ มันเป็น pattern ในการลงเลยเนาะสามลงทอสี่ลงเบต้าห้าลงเจนแบบเป๊ะๆเลย ซึ่ง หกก็แล้วแต่คุณแล้วว่าคุณจะไปลงอะไรเป็นหกนะ ก็ ก็ถือว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่เนาะเป็นภู ภูภูอะไรวะภูห้าที่ดีนะ ลืมสมองสมองบอกนะวันนี้ประมวลไม่ทันนะสมองก็ โอ้ variant โคตรสวยนะ ก็ถ้าถ้าชอบหรืออยากจะเล่น monkey hit monkey นะฮะ ก็ไปลองจัดได้นะ อันนี้ก็ จัดใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งเมื่อกี้เนาะก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากแดชแดชเลอร์เป็นนิโกะก็จริงๆก็นิโกะก็ดีกว่าแหละเออดีกว่าเยอะเนาะแต่ว่า ถ้าเป็นแดชเลอร์มันก็จะได้ตรงที่ว่ามันถูกเนาะนิโกะมันจะเป็น pool ห้านะถ้าเกิด deck นี้มันจะมี pool ห้า กี่ใบอะเบต้านิโกะเอลซ่าเนาะเอลซ่า pool สี่ pool ห้า เอลซ่า pool ห้าปะ หรือ pool สี่แล้วเออไม่รู้เหมือนกัน ลิง pool สามแล้วเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ไปลองกดมาได้นะครับ ก็ถ้าอยู่ในร้านค้าก็จะอยู่ที่ หกพัน โทเค็นนะครับ ไม่ได้ซื้อนะแพงจัดช่วงนี้ แล้วของคุณพ่อไม่เหมือนคนอื่นเลยของคุณพ่อเป็นเป็นคุณ ลีแอนกอนซาเลสหมดเลยอ่ะของคนอื่นเขาเป็นเขาเป็นแพนดาร่าสตูดิโออ่ะของคุณพ่อโดนลีแอนกอนซาเลสเทคโอเวอร์ร้านค้านะ ไม่เหมือนคนอื่นเขา อ่าแล้วก็อันนี้เนาะ ก็ไปกดได้นะฮะ เนี่ย อันนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะถึงทำคงทำ quest อะไรพวกนี้มันก็ถึง หกพัน อยู่ดีอ่ะอืมก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ แต่ว่า หกพัน จริงๆผมว่าอยากเก็บไว้ใช้กด pool สี่ซะมากกว่า เพราะเดือนหน้าก็มี pool สี่เข้าเนาะก็ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่จัดกันนะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะครับอย่าให้ป่วยเป็นคุณพ่อนะ สวัสดีครับ